นั่งจังใดสัน
นางพับเพียบคือหม่อมฉันนี่เพคะ
พับเพียบ
เพคะ
นี่ตีเอิญว่าพับเพียบ
เพคะ
โอโอเช
มาเนย ไปหาครูแก้วครูเฮียงมาลูกวันนี้
รับเพคะเพคะเดี๋ยวพ่อ
เป็นอีหยังพ่วง
เป็นตัวยังนี่เพคะเดชพ่อ
ครูแก้ว
ครูแก้วลูก
ครูแก้ว
แม่แล้วลูก
โอ้ยว่ามันสร้างเพื่อนแก้ว
ครูแก้วผู้จังสี่หลานพ่อมาจังสี่เลี้ยงง่ายตัวพ่วง องค์ชายแหละพระองค์
เรียบร้อยทุกอย่างได้เลิกได้ยาม สุริยาแต่งตัวเสร็จหรือยังเนาะ ขอเด้อ นำตัวองค์ชายออกมาพิธีไม่รู้
องค์ชาย ว้าวเขาว้าวแล้วหาลูกของ
เป็นยังเมาส่งเมาใช่ไหม
ไม่เมาจังไหนงานองค์ชายอย่างดีเนาะ
เด้อ
เอ้ยเนาะ
ตื่นกัน
เป็นอย่างอีกพวก
เป็นอย่างลูก
พ่อเพคะ นี่ตีองค์ชายสุริยาน่ะว่าเอาตรงนั้นไปค้าเถ่ากับเถ่าทั้งขี่เรา
โอ้ย องค์หญิงสบู่
โอ้ยจงพู
เออพวงสบู่ นี่บ่แมนเจ้าบ่าวพี่เจ้าบ่าวพี่ เฮ้ย
นี่บอกพวงชมพู่ไอ้ขอด
นี่ล่ะพวงพวง
จะสไปก้มตำปานันเดี๋ยวพวก
นี่ตีองค์ชายสุริยาหันน่ะ อือบุย <laughs> คือรอแถววะ <laughs> มาก่อนเนี่ย
สั่นเลยนี่
พระองค์เอ้ย ทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมแล้ว
เรียบร้อย
ภาพหรือเปล่า
ได้เลิกได้ยาม เมื่อนี้ ขอด
ขอดเอ้ย
อ้าวขอดเอ้ย
เฮ้ยข้าได้พ่อ
พอสิมอบหน้าที่นี่ให้ตัวเป็นหมอพราหมณ์สู่ขวัญให้สุริยากับพวงชมพู่สะใภ้เล่านะ
รับโดยก้าวอย่างคดีพ่อ
ได้บ่ล่ะพระองค์
เป็นตะไหวบ่ลูก
อืมจิบจิบ
อ่ะเริ่มเลย
อ้าว เจ้าว่าเจ้าสาวพร้อมแล้วกะ ขานางก่ายขาเท้า
โโอ้ย ไม่เจ้าสิไกลไม่อย่างเสด็จกูแก้ว
เอากะขานั่งกายขาเท้าได้ล่ะ
มันโมเมนนั่งนี่
นั่งไหนสัน
พี่นางขานางกายขาเท้าขาเจ้าสาวกายขาเจ้าเบาเจ้าสิไกลมาหยัง
เอา นี่ได้ล่ะนาง
ใส่
เนี่ยอยู่บ้านอีพอเอิ่นแต่นางนางนางได้ล่ะ
โอ้ยทั้งวันทั้งปึกทั้งมาได้หนังสือ
โอ้ยได้แน่บ่ได้แน่นั่นล่ะ
ตั้งใจตั้งใจลูกพ่วง
เอาตั้งใจลูกได้เวลาแล้วบัดนี้ เริ่มเด้อคอร์ดเด้อคอร์ด
เริ่มเลยอ้าวขานั่งกายขาเท้า
ขานางกายขาเท้า
อ้าว
อ้าว
ขานางกายขาเท้า
ขานางกายขาเท้าโอ้ยโอ้ย
น่อ
โอ้ย
ตั้งอกตั้งใจแน่ ขานั่งกายขาเท้า
ขานางกายขาเท้า
นอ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 
มึงเหยียบเล็บครบกูเลียดออกเลย
โทษจ้า
ตั้งอกตั้งใจก็นี่เดี๋ยวพวก
อ้าวอ้าวอ้าวตั้งอกตั้งใจมันสิเสียเลยเสียน้ำอ้าวเจ้าว่าเจ้าสาวยกสองขาหน้าขึ้น
นมมือ
เออพนมมือขึ้น
พนมมือลูก
นะโมตัสสะภะคะวะโต หิมหิโปทอสองกำปั้น เออสีสีมือนี้เป็นมือสีวันดัน
สันวันดี
โอ้ยมันการเดียวกันนั่นละ หูสำคัญเขาเสียวแนวแง่ เมื่อสิได้นอนแพ้หายใจแห้งๆ ถึงยามแรงให้เจ้าฟ้าอาบน้ำอาบน้ำแล้วให้ทาแป้งแต่งตัว ยามเมื่อผีบายหัวเจ้าจะตกใจตื่น อย่ามึงบ่ต้องบายกูเจ้าจะห้องเฮือนอื่นเพิ่นสิได้ยินนำ ยามผัวเดาขมำขมำเจ้าจะจกที่ดังซอย ปีละลูกปีละลูกมานะขวัญนะมาเด้อขวัญเอ้ย
มาเด้อขวัญเอ้ย
ว่าได้ยินเสียงเอ้ย
ใช่ผูกแขน
ขวัญมาอีหลี
ลูก
แขนมา
สุริยา
ที่แกงไหนบ่เตรียมพร้อม
อย่าง
เอ้ยเอ้า
ยังวะ
เอ้า
เดี๋ยวค่อยกัน
สุริยาเอ้ยอาย พี่สั่งไหลบางน้องไปลอยลอยเทนอพี่
จังสี่ลูก
พี่มีสู่อีหลี พี่มีเมียน้อยอยู่ เมือง คือหมอเว่า ว่าสู่ฟ้า งเอ้ย เหลือใจ เด้ พี่สุริยา
แขกเหล่านี้มาแตาใส่
บัวคำ
เรายังบ่รู้เลยท่านเอ้ย
คือตัวบวกคำกักแต่พี่
บัวคำเอ้ยพี่บ่ไลลาน้องไปลอยลอยไปมอยมอยดอกแมงแมง พี่คิดเห็นแต่ผมแป้งบัดกลับมาสู่บ้านบิดาต้านให้แต่งงาน ขันบ่เอากะบ่ได้
เป็นไผวะ
พ่อกับแม่เพิ่นจองจำ มองหาทางบ่มีเห็นพี่จังจำใจรวม
สั่งว่าแท้
ความหักเข้าทั้งสองข้าง
เฮ็ดเนี่ย
ไอ้บอกวางสีสารต่อ นางมาแล้วไอ้สิเว้ากับพ่อ บอกความจริงให้หูทางเจ้าอีพ่อชาย
บอกเลยลูกบอกเพิ่นไปเลย
ไผวะ
ใจเย็นก่อนบัวคำ
บอกเพิ่นเลยลูก
เพิ่น เพิ่นคือตั๋วเฮาคักแถบพอ
นางนี่แม่นไผ
พ่อผมเอ่ย
แม่นไผ
บอกไปเลยลูก
นี่แม่น้องเมียมิงเสน่หา
ฮะ เมีย เมีย
พา
เบิ่งกันไหมลูก
พาไปเบิ่งอลูกเขาเร็ว
โอ้ยคนเลยเบิ่งกันเนี่ยลูก
พ่อผมเอ๋ยนี่แม่น้องเมียมิงเสน่หา เอากันมาสามเดือนจนจอมาหนอมีทอง
มีทอง เบิ่งเอากันลูกเบิ่งเอากันอย่าดมอยู่ใส่ลูก
เอาไปจังไดรับบ่ได้รับบ่ได้
อุ้ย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 
พออย่าจองจำห่าง ให้ผมวางบัวคำสิทำได้จังใดพอ
ใจดีๆลูกใจดีๆ
บัวคำเมียผมน้องเพิ่นกะทุกข์ยากหาย ตามมาบ้าน หวังเพิ่งพา โอ้ย น้อพ่อเอ๋ย
ท่านเทพประธาน สุริยามีเมียอยู่แล้ว ท่านมาขอพวกเจ้าผู้เหตุอย่าง
แม่นแล้วไปครับ
เหตุแบบนี้มันหักหน้าหักตากันพวกกลับบ้านลูก
กลับไปบ้านเด็ดพ่อกลับเลยบ่เอาดอกบัวนั่น
ท่านเอ้ย ใจเย็นๆก่อน ตั้งแต่ตัวเราก็ยังบ่รู้ว่ามาจังใด สุริยานี่เราบ่รู้อย่างเลยขึ้นมาก่อนใจเย็นๆเราที่ถามสุริยา
จัดการให้เราเดี๋ยวนี้
มามา
ไปลูกเมียลูก
พวงชมพู่ล่ะใจเย็นๆลูก สุริยา
เสด็จพ่อ
เมียเจ้าวะติ
แม่นแล้วพระเจ้าค่ะ
ไปเอามาแต่ใส บ้านอยู่อูนอนเขาอยู่ใส เป็นลูกเต้าเรากอผู้ใด
โอ้ยลูกข้าน้อยนี่ละ
เสด็จพ่อ
ลูกอีพ่อ
เมียของสุริยาศิวาบัวคำเป็นลูกของพ่อตู่คำแสน
จ้า
บ้านอยู่ ฝั่งซ้ายประเทศลาวพุละเสด็จพ่อ
เป็นคนลาว
เป็นคนลาว
อยู่ประเทศลาว
ไผเป็นคนไปสู่ไปขอให้
คนไปสู่ไปขอให้ ก็คือสนมเหี่ยวพระเจ้าค่ะ
อีเหี่ยวบ่ อวดดีไปขอเมียสุริยะจังได อวดดีพอบ่ได้เซิง อีเหี่ยว
ตายแล้วพี่นี่เหี่ยว เหี่ยวเอาเอาเอา
จังไดมาอวดดีทุกอย่างแท้
มึงเป็นผู้ชายจื้อ
สุริยา
เสด็จพ่อ
เมื่อเจ้าเอามาแล้วจังซี่พ่อก็แม่บอกพ่อ เจ้าเอามาจะใส่เจ้าก็เอาไป เมียเจ้าสิว่าเป็นนั่งนี่
เสด็จพ่อ
นี่เมียเจ้า พวกเจ้าผู้สะใภ้ของพ่อสะใภ้ของพ่อคนนี้
เสด็จพ่อ สุริยาบริหารพวงชมพู่คนนี้เดชเสด็จพ่อ
สุริยา พอรับยิ่งนั่นเป็นสะใภ้บ่ได้ เจ้าเอามาจากใส ไปส่ง ป่ามัน
ไป
เปิดขึ้นมาแก้สั่นฮะนี่
อย่าทิมอย่าป่าบัวคำเด้อพี่
สายนาที คือสายน้
แฟนกันไปลูกเอ้ยอย่าถิ่มอย่าป่าเด้อ
พี่สุริยา
ำสายบัวเอ้ยสายสวัสด สาดบัวขาดออกได้ไงมันยุ่งดอกจองกัน
อย่าถิ่มน้องหนู
ผัวกับเมีย ว่านั้น ต้องหักพอเสมือนตาเหลือแห้งตามชัยมาเอิงเย็นสร้างเป็นหอน ขอวิงวอนบิดาทานให้สงสารบัวคำเน
พอกับไปรับบ่ได้
อย่าสงสารมันนะเพคะ
ค่ะ
พวงชมพู่ผู้นั้นบ่เอาเข่าดอกใส่ใจ
สุริยาสุริยาบ่ได้เด้ลูก
เอานี้ไปนี้คนนั้น ลูกบ่เอาเศร้าไว้ก่อนเศร้าไว้ก่อน
เศร้าบ่ได้เด้ลูก
ลูกเป็นห่วงแต่เข็มพร บัวคำเมียแม่นผู้นี้ เป็นเมียเท้า แม่นผู้เดียว โอ้ย หนอพ่อเอ๋ย เสด็จพ่อเสด็จแม่ สุริยาบ่เคยหักพวงชมพู่คนนี้แม่แต่น้อยเดียว เสด็จพ่อ เมียของสุริยา ต้องเป็นบัวคำคนเดียวเท่านั้นเสด็จพ่อ
แม่แล้วลูก
สุริยา
สองครับกับว่าหักแท้
เจ้าทิ้งบ่ได้เลยบ่นางนี่
อย่าให้ทิ้ง
ใหม่กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเองคุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
ไม่ได้ดอกพระเจ้าค่ะ
เมื่อเจ้าทิ้งบ่ได้ พอก็ยังมีขอแม่ให้เจ้าอยู่อันหนึ่ง
ขอแม่
พอใส่สุริยะเอาทั้งสอง
เอาทั้งสองเอาทั้งสอง
ว่าจังสั้น
ส่วนบัวคำคนที่เจ้าเอามาพอก็แม่บรับผิดชอบ ให้เป็นเมียน้อย
เมียน้อย
บ้านอยู่กับคือบ้านน้อยหลังสวน
บ้านน้อยหลังสวน
พวกมันสิรับได้บ่ถามเบิ้ง
รับบ่ได้มึงก็ใส่หัวไป
บัวคำสิว่าจังใดน้องล่ะ
ว่าตั้งแต่มีพิสุริยาอยู่นำให้เป็นเมียน้อยบัวคำก็ยอมยี่ดอกพิสุริยา
ฮะ
อดทนหน่อยเด้อบัว
ยอมเด้อแม่
มีหนามายอม
อดทนหน่อยเด้อล่ะ
หนาด้านหนาทนลูก
เด้อพี่
ไป
หนาว่าพี่ยัง
ถ้ารับได้ บอนสุขหัวนอนก็คือบ้านน้อยหลังสวนพากันไป
อยู่ใส่กะอยู่มันลูกไป
พี่สุริยา อย่าลืมไปหาบัวคำเด้อพี่สุริยา
พี่สิไปหาเด้อบัวคำ
ไปหาเด้อเด้อ อยู่ใส่หลังบ้านหลังสวนไปทางไหน
ทางนั่นละ
ไปเด้อสุริยันสุริยัน
ติดแอร์ให้บ่ค่ะ บ้านหลังสวนติดแอร์ให้บ่
เป้าใส่หัวไป
ไปมันห้างไป
พวกเอ้ย บัดนี้พอมอบไปเจ้าทุกสิ่งทุกอย่าง ยกเจ้าเป็นสีสะใภ้ของพอถูกต้องตามกฎหมาย สุริยาเป็นของเจ้าผู้เดียวลูก
ขอพระทัยไปกาเดชพ่อ
ท่านเอ้ย อยู่น้ำกันไปก่อนบ่ต้องไปใส่ล่อเบิงลูกของเขามีความสุขกัน
ขอบพระทัยหลายๆเด้อท่านเด้อ
พักพนักงาน
เดี๋ยวส่วนเรื่องท่านนี้เราสิคุยกันกับลูก
จัดการเลยนะ เอาลูกเอา
เป็นว่าพี่พวง พวงเอ้ย
เพคะ
ถึงจะได้ก็ตามสั่ง เพิ่นยังว่าเอาน้ำคุณไว้ได้น้ำใส่ไว้นอน
แม่นแล้วลูก
ส่วนเลิกอีบัวคำเดี๋ยวพอกับผีไส้ของเจ้าสิหาวิธีจัดการให้เองลูกไม่ต้องห่วงลูกหลาน
แม่เรา
ลูกพวง
เพคะ
ลูกพวงมันย่าหญิงมีเท่าไรเอาออกมาใส่เด้อลูก
เอาออกมาเล่นบ่เด็ดแม่
ลูกเอามาใส่มันเป็นประโยชน์
พวงเอ้ย หน้าที่ของพวกตอนนี้ เฝ้าพาสุริยะไปนอน
ไปนอน
จัดการให้ได้รวบหัวรวบท้ายให้ได้นะลูกนะ หน้าที่ของพวกลูกหลานไปพิมพ์ผ้า ไปพักผ่อนกันเถอะไป
เด็ดพ่อเด็ดแม่บ่ต้องเป็นห่วงเพคะ
จัดการเลยลูก ไปทางไป
เสด็จพ่อเสด็จแม่บ่ได้เหตุแบบนี้กับบัวคำ ที่มาสงสารบัวคำเถอะเนาะ อดทนเอาเด้อบัวคำนะ
พอป่านกำสวรรค์พร้อม ยินและยอมใจให้ได้
โอ้ยโอ้ย นี่เนี่ยพวกชมพู่ ผู้หญิงหยังหน้าด้านหน้ามึง
อุ้ย
ผมมีอย่างไอ้สไลฮะ
อุ้ยบ่ด้านก็ไม่ได้สีผัวเขาตอนเนาะ พวงชมพู่เอ่ยปากว่าอย่าสิมัวคิดกลุ่มให้สุมก่อนดอกอ่อนใจใจใจ
ผู้หญิงอีหยังมามือเร็วเถอะฮะ ใจนะพวง
หยาบ
อ่าด้านหน้ามันยี่หลีคนนี้
หยา
หยุด
บ
นับยังมาไก่ปะนั่นบอกอยู่หันกับหุ่นดอกพวง
หยับเข้ามาใกล้ไกล มันอย่าใส่ให้ชายลง
โอ้ย มันอยู่ไก่บ่ได้ยี่หลีตัวนี้
อ้ายก็คงอยากมาพักผ่อนคลายลาบายบาง
บ่ต้องมาไก่ดอก
คันพี่มีเวลาว่างสิขอนอนดอกเป็น
บ่ต้องมานอนเป็นหมู่ โอ้ยโอ้ย ผู้หญิงอีหยังเนี่ยฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดมมึงก่อน หอมเย็นชื่นใจ สาวบ้านอื่นก็มีอยู่ฐานะลูกคือจังอาย
อ่าด้านน้ำมันปนีก็มีไหม
แม่นไผ่แล้วสิบ่เอา
หยุดนะพวง
คุณพี
หยุดนะพวง่
เอ้ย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 ว้ายสู้เอาอีกเอาอีกเอาอีกเร็ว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 
ยังบ่หยุดอีก โอ๊ย เอาอีกป่ะ โอ๊ย ผู้หญิงอีหยัง หน้าด้านหน้ามึนเถอะฮะเฮ็ดจังไดเขามันยังบ่ย่านอยู่เนี่ย
โอ้ย ขันบ่ดานก็ไม่เป็นพวงชมพู่เล่นเนาะ
พวง กลับห้องพวงไปซะไปไป
โอ้ยกลับมาได้ดอกเพคะเดชพี่เดชพี่เพคะเดชพี่ว่าพวงชมพู่นี่เซ็กซี่บอกเพคะเดชพี่
เบิ่งหมอได้บุ้ยหมองเซ็กซี่พ่อน้อยเลยพวง บ่ถึงตาตรงใจพวกสุริยะแม่แต่น้อยเดียว
โอ้ยเดชพี่ มองเซ็กซี่นะมันอยู่มองนี่เพคะ
มองใดอีกล่ะพวง
มองนี่เถอะเบิ้ง
มันมีอยู่บ่หมองเซ็กซี่ของพวงนั่นน่ะ
เนี่ย เนี่ยเห็นบ่เนี่ยเห็นบ่เนี่ย
เอา โอ้ ขาหน่อยๆจ่อยๆว่าน้ำซ้ำขนขาไหลตั้งหาก
โอ้ยเด็ดพี่ แต่ขนขากะซ้ำนี่ขนอันนั้นทั้งหลายก็ขนขาอีกนะเพคะ
แห่งบ่อนั่งแห่งล่ำป่าผู้หญิงอีหยัง
เด็ดพี่เพคะ
มันอีหยังอีกพวง
พวงชมพู่ว่า อย่าเสียเวลาเลยนะเพคะ ไปนอนเถอะปะไปเถอะไปนอนไปนอน
เดี๋ยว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 พวงเดี๋ยว สิไปนอนจังไดพวงยังบ่ทันได้คำเลยแหม
โอ้ยเด็ดพี่สัวว่าสิคำก็สิได้หลายดอกอยู่ดอกเพคะ
เอา
เอาปะปะปะ
เอาเอาจังสี่พวงเอาจังสี่ ได้พี่สุริยาเนี่ยอาบน้ำตาแป้งหอมๆก่อนเดี๋ยวบอกพวงนะ
อาบน้ำทาแป้งหอมหอมว้ายกษัตริย์พวกจะพวกกันสิไปอาบน้ำแต่งตัวทาแป้งหอมหอมรอนะเบคะ
แม่เราพวง ไปพวงไปไปละไป
ไปเลยเบคะ
ปวดหัวกับพวงชมพู่อีหลี
คืนนี้เดือกสักใส่น้ำหมอกหัวห้ำหนาว เสียงข้างเขาสวีทแววแซวทลาทลายลอน มาอ่อนซ้อนสะอ่อนโอมันโทเทเหลือสีกาว หนาวบ่มีผ้าห่มตุ่มเอาตองกล้วยห่อกาย ป่านนี้น้องสุริยามอมอาย คงสิอยู่สุขี เพื่อและสิสุขสบายดี ได้นิ่งนอนกับเมียน้อย คงสิลืมพนังแล้วบ่อะไร บ่เอื้อเอา คงบ่หนาวบ่อ่อนสบายบางอยู่เกษม ส่วนมาทางฝ่ายน้องสร้างมามีแต่เพิ่มทวีเติมเต็งทม นับมือจมเสมอหินเขาทวงโยนลงน้ำบ่มียามสิฟู ขึ้น ประดุดเดียวเอ้ยนอโดยเดิง เบิดความหวังได้เนืองกู ม มันสูงใหม่ เมื่อยมาโน พี่น้องเอ๋ย
จมหยังอยู่ผู้เดียวเนาะ
เป็นอย่างน้อบัดนี้
พี่น้องเอ๋ย ตั้งแต่บัวคำได้เข้ามาอยู่ในเมืองในวังกับพิสุริยา บัวคำก็มีความสุขอยู่ดอก แต่พอเข้ามาแล้ว บัวคำก็ได้กลายเป็นเมียน้อยเมียเก็บเพิ่นเอ้ยบัวตูม
อย่าไปคิดอีหยังหลายเมียน้อยกับเมียเพิ่นคือเก่าน่ะละ
แม่นละล่ะ
ที่สำคัญเนี่ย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 
อืม
กำลังมีลูกมีท้องมีไส้อยู่
กันนั้นตัวเอ้ยบัวตูมแห่งมีลูกบัวคำก็แห่งคืดหลาย พี่สุริยาคือตัวบัวคำคักแท้ละเอ้ย
อีหล่าเอ้ยอย่าคิดอีหยังหลายก็ยังว่า
แม่น
บอกว่าบ่มีลูกบ่มีเมีย พอตั้งแต่เข้ามาแล้วบัวคำก็ได้กลายเป็นเมียน้อยเพิ่น บัวคำคือเหลือตนอีพ่อเธอเอ้ยสมโอไอ้บัวตูม
มันหลีตูนน้องเทละสู
ก็เป็นตะเลียตูนเนาะทั้งซองทั้งใส่ทั้งมาจุกมาโศกอีกใหญ่
ไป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 นั่งไปนั่งพุ่น
นางก่อน
อย่าไปคิดอีหยังหลาย
พี่สุริยาบอกว่าสิมาหาบัวคำ
อืม
แต่ว่าเดือกเดินป่านนี้ก็บ่ทันได้เห็นมาอยู่
เพิ่นว่าสิมายุติละ
ป่านนี้พี่สุริยา คือสินอนกอดกันกับคุณพวงชมพู่
น่ะ
นั่น
จนว่าลืมบัวคำกับลูกแล้วล่ะเอ้ย
บ่ลืมดอก
เออ
จังไดเพิ่นกับบ่ลืมดอกเพิ่นว่าสิมาเพิ่นกับสิมาคือเก่านั่นล่ะ
แมน
อืมสุริยะแล้วละดีกระดอกกระเด้เพิ่นบ่ไล่เฮากลับเมื่อบ้านก็ดีพอแห้งแล้ว
แม่นอีหลีติเอ้ยบัวตูม
เออเพิ่นสิมาดอกนอสูอย่าคิดอีหยังหลาย
แต่ว่าคันพี่สุริยาบ่มาให้เอ้ยบัวตูมเอ้ยสมโอกับน้องๆนอนเป็นหมู่บัวคำในเด้อเอ้ย
เออกะนอนน้ำกันนี่ล่ะเบิดสุคนนี่มันสิพ่อกันนอนบัดละห้องแห้งน้อยๆ
ห้องหน่อยจะได้ไอ้บัวตูมมันต้องแห่งดีแม่เอ้ย
ดีจังไหนล่ะ
อากาศหนาวๆจังสี่หมอกลงหลายๆจังสี่นอนแหง่กันมันกับค่อยอุ่นตัวเนาะ
เออ
คือคือเฮานอนอยู่เฮียนเฮานั่นติ
จ้า
แม่นความน้องเด้ล่ะ
อุ้ยว่าเป็นห้างนก
แต่ว่าบัวค่ำก็อยากนอนแล้วเด้อเนี่ยเอ้ย
อยากนอน
อยากนอนแล้ว
จ้า
ห่วยมาสร้างวาเถอะฮะนี่
เสด็จพ่อเสด็จแม่
คนท้องคนใส่กันจังสี่ล่ะเอ้ย
ฟังหันแยกกันนอนแล้วได้รอบหนึ่ง
บ่น่าเฮ็ดแบบนี้กับบัวคำเลย
โอ้ยเจ้านั่นรับบ่สั่นรับมืดมือมืดเว้น
เอาก็สร้างกูเพียงกูกิน
ป่านนี้บัวคำ
เอาเอา
เสียบนอนหลับ
ข้านังสันเดี๋ยวบัวคำสินอนอยู่นี่เด้อเอ้ยเด้อ
นอนหลับหรือยังน้อเนาะ
จ้าจ้าจ้าเอาละ เฮาเข้าห้องซะตัว
บัวคำ บัวคำ
ไปไป
บัวคำน้องละ
เสียงผู้ใดล่ะ
เสียงผู้ใดมา
ห่วย
นอนหลับหรือยังบัวคำ
ไอ้สมโอ
สมโอ
ฮะ
ออกไปเบิ่งก็น่ะเสียงผู้ใด
อุ้ย อุ้ย
แต่ว่าเอ้ยบัวตูม
หือ
เดือกเดินป่านนี้มาห่วงเอิญเฮาย่ามมีการแบบนี้บ่เป็นเป็นเสียงโจรเป็นขี้ขโมยเป็นจังซั่นติเอ้ย
เห็นมีแต่ลูกผู้หญิงฮะนี่เฮ็ดจังได
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะจังไรล่ะบัดนี้หนูยานนะยาน
หยุด
ยาน
หยุด ย่านเมมึงอย่างผู้ซ้ำควายนี่
เอากระยานเขามาข่มขืนคือจังอยู่ในโทรทัศน์อันนี้
โอ้ย หาขวาปากไม่หื
เอาจังสิเอ้ยบ่ตุ้ม
ไม่หยัง
ให้เอ้ยสมโอนี่เลยออกไปเบิงเล่าผู้ใหญ่กว่าหมู่
เสียงมาแต่ทั้งนั้นมึงออกไปเบิ้งเดี๋ยวนี้
ออกไปเด้อย่างไป
ให้หนูนี่ออกไปเบิ่งว่าผู้ใดมา
เออ
นอนหลับหรือยังบัวคำ
แต่ว่า ถ้าเกิดหนูห้องขึ้นแห้งๆนี่แล่นไปซอยหนูหน่อยเด้อ
ซอยมึง
เออย่านเขาข่มขืน
นายฟ้าวไปเบิ้งแล้วเร็ว
เบิ่งก่อนนะ
แล้ว
เบิ่งก่อนนะว่าผู้ใดมา
ที่นั่นออกมาเนาะเนาะ
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่